โอเคก็กราบสวัสดีกันด้วยฮะทุกท่านครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ไทย หกหนึ่งเก้า และเซิร์ฟเวอร์จีน เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับผม เย้เฮ้โอ้โห ผมบอกเลยวันนี้เซอร์ไพรส์นะทุกคนนะ เพราะว่าวันนี้ผมเนี่ยดวงดีมากๆผมเพราะว่า ผมเนี่ยได้ทำการสุ่ม ราชาทะเลลึกนะผมนะอ่าโดยที่ผมเนี่ยการันตีนะผมนะอ่าการันตีกี่ใบไม่รู้นะครับ ไม่บอกครับ ไปดูในไลฟ์เอานะผมนะ ส่วนเดี๋ยวผมค่อยตัด คลิปอ่าสุ่มไลฟ์อีกทีหนึ่งนะผมนะ อ่า <coughs> ลงอีกอ่าอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะผมนะ อืมเดี๋ยวผมไม่บอกนะว่าว่าผมโดนไปเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมก็ได้มาแล้วแล้วผมนะนี่นะครับผมนะ ราชาทะเลลึกนั่นเองนะผมนะ ยู อาร์ ทีมเต็มก็จะประมาณนี้นะผมนะผมขอใส่อนุญาตใส่ตัวนี้ก่อนนะผมนะ <coughs> ประมาณนี้แล้วกันนะผมนะ นี่ประมาณนี้เลยนะครับอืมโอเค เรามาดูอันดับกันดีกว่านะครับ ว่าตอนนี้อันดับที่เท่าไหร่เราไปกันไปๆเนาะตอนนี้เราอยู่ในอันดับที่สามสิบเก้านะผมนะทุยเก้าสิบสามนะผมนะจะสลับกันทำไมครับผมแล้วก็พันอะพันอะอยู่ที่ร้อยยี่สิบสองครับผม ตัวละครสุดแกร่งตอนนี้เป็นราชาทะเลลึกเป็นที่เรียบร้อยครับผมนะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบสองนะผมแล้วก็กิลเนี่ยอยู่ที่สิบสองนะผมนะใครที่อยากจะเข้ากิลเนี่ยก็สามารถเข้าได้ครับผมอ่ะแล้วก็มีกิจกรรมมาใหม่ผมเป็นกิจกรรมซากุระนั่นเองก็คือเขาจะมาแจกอ่าโซนิกนะผมร่าง costume ร่างแรกนั่นเองนะผมนะซึ่งต้องใช้ประมาณ สองพันห้าร้อย กระป๋องม่วงนะผมนะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมที่จะมาเล่นกิจกรรมกันด้วยผมตรงนี้ก็จะเป็นตรงรับของต่างๆ กิจกรรมต่างๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการผ่านด่านของแต่ละตัวผมผ่านมาแล้วผมแล้วก็สามารถที่จะกดตรงนี้นะผมนะเพื่อจะผ่านด่านนะผมแต่ว่า กระป๋องม่วงผมไม่พอนะครับ แล้วก็อย่าลืมมาตีวงตีบอสตรงนี้ด้วยผมนะตอนนี้บอสก็จะเป็นอ่าอัศวินจักรกลนะผมนะซึ่งอัศวินจักรกลเนี่ยจะเปิดในวันที่เอ่อวันที่ห้านะผมนะหรืออีกห้าวันนะผมนะไม่ใช่วันที่ห้าดิเอ่อมันจะเปิดอีกห้าวันนะผมนะอ่า นะครับผมอืมแล้วก็อ่ามีให้สุ่มนะผมตรงนี้นะครับนี่ให้สุ่มเนาะเดี๋ยวผมกดสุ่มให้ดูสุ่มปุ๊บก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะอ่ะผมก็สุ่มมาแล้วแหละในไลฟ์นะผมนะแต่ก็ของดีก็เหมือนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะผมนะของดีก็จะมีประมาณนี้นะผมนะซึ่งจะว่าไปของดีได้ไหมอ่ะมันเหมือนขยะมากกว่านะผมนะแต่ก็ยังมีดีอยู่นิดๆหน่อยๆนะผมนะก็ถือว่าไม่แย่ละกันนะผมนะแต่ก็เออนั่นแหละครับก็ดีกว่ากิจกรรมไม่มาก็แล้วกันนะผมนะก็รีวิวกิจกรรมแบบไวๆเลยนะผมนะ โอเคต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมารีวิวเรื่องของ damage นะผมนะอืม ผมจะให้มาดู damage ของอ่าราชาทะเลลึกนะผมนะว่าราชาทะเลลึกเนี่ยเรา damage เท่าไหร่แล้วผมนะตอนนี้ก็เจอแต่คนกุยๆนะผมนะไม่รู้ว่าเขาตั้งใจหรือเปล่านะครับอ่ะคนนี้ละกันนะผมนะ <coughs> เราไปลองสู้ดูดีกว่านะครับว่า ทีมเราเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะผมนะอ่ะเรามาสู้กันนะผมตั้งเขาเนี่ยห่างจากผมประมาณสี่แสนได้มั้ง ประมาณนั้นผมนะ ไม่สี่แสนสี่ล้านสี่ล้านน่าจะห่างกันสี่ล้านนะผมนะ ก็แน่นอนว่า damage ผมแรงอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ต้องลองดูว่าผมอ้าวผมลืมดูไปว่าเขาไม่มีคอเด็กนี่หว่าครับผมนะ ผมขอข้ามแล้วกันนะครับผมนะ อ่าเกมนี้ไม่นับแล้วกันนะผมนะ เราไปหาต่อดีกว่าครับผมนะ อ่าคนนี้ อ่าคนนี้มีเด็กครับผมแต่ไม่มีตัวของเนี่ยผมไม่เป็นไรครับมาทดสอบกันดีกว่านะผมนะ มาดูกันว่าเขากับผมเนี่ยใครจะแรงกว่ากันนะผมนะ เขามีกระบองเหล็กด้วยโอเคเขามี จี โฟร์ จี โฟร์ น่าจะปั้นสุดนะครับครับจังหวะนี้ยังไงครับเรามาดูกันดีกว่านะผมนะ จังหวะนี้โซนิกผมเปิดไปก่อนหนึ่งทีครับผมนะแล้วจังหวะนี้อ่าเมโลซ่าผมก็เปิดอีกหนึ่งทีครับผมบับ บับโอเคเร่ง damage นะผมนะ จี โฟร์ ผมไปต่อครับผมแล้วก็โซนิกผมก็ไล่ปาดหนึ่งทีครับผมแล้วจากนี้ อ่าผมราชิหรือผมปาดไปแล้วหนึ่งทีโบกให้โอ้โหเท่าไหร่วะครับโอ้โหผมไม่รู้เลยนะเนี่ยทุกคนต้องคอมเมนต์มาแล้วผมนะว่ามันเท่าไหร่นะครับผมไม่รู้จริงๆครับผมนะ ผมบอกเลยว่าเยอะแน่นอนที่รู้นะผมนะโดนเข้าไปอย่างนี้แล้วก็ โบกให้โอ้โห บอกเลยดอกนี้ให้เธอคนเดียวผมโคตรแรงโคตรโคตรโคตรอันตรายนะผมนะใครที่มีเนี่ยก็ถือว่าโชคดีนะผมนะผมบอกเลยนะผมนะ แล้วก็บับ บับเมลซ่าผมจัดแล้วนะผมนะจังหวะนี้ยังไงต่อก็ผมโดนดาบแทงเข้าไปหนึ่งที แล้วก็เด็กกับผมก็ใส่เข้าไปอีกหนึ่งทีนะผมนะ ดูนะครับว่าฝั่งไหนจะชนะผมแต่ที่รู้ฝั่งข้ามเนี่ยน่าจะเกิดกันรัวๆเลยนะผมแต่ว่าน่าจะเกิดไม่ไหวแล้วนะฮะ จี โฟร์ เขาฉีดไปแล้วหนึ่งทีครับผมแต่ จี โฟร์ เขาน่าจะแรงไม่พอนะครับ ฝั่งผมก็เลยแบบชิวๆโอ้โหอาวุธอาวุธสามดาวด้วยสีแดงผมโอ้โห แต่ตีไม่เข้าครับโอ้โหรั่วเลยครับตีไม่เข้านะครับโอ้โหแสดงว่าเขายังปั้นสุดไม่พอนะฮะ บอกเลย damage ตีไม่เข้าผมโอเคครับโจซีไม่กด ulti นะผมนะเนื่องจากว่ากลัวลูกไฟหมดนะครับจังหวะนี้โซนิกกับผมปาดไปแล้วดึงทีตายไปแล้วผมนะจังหวะนี้ยังไงครับไล่โจมตีกันต่อครับโอ้โหเมโลซ่าผมจัดแบบบึ้มบึ้มบึ้มนะผมนะแล้วก็จากนั้นก็ปูดก็ให้หนึ่งทีนะผมนะแล้วแน่นอนครับผมจังหวะนี้เขาจะเสยลงมาแล้วครับผมนั่นก็คือราชาหรือผมนั่นเองบับไว้โบโอ้โห แตกกันอีกแล้วนะผมนะแตกหนึ่งแตกสองแตกสามแตกสี่กันเรื่อยๆเลยนะผมนะโอ้โหบอกแล้วว่าแรงจะจัดแล้วก็บอยหนึ่งทีโอ้โห บอกเลยโล่ถึงกับสถานกันเลยทีเดียว จังหวะนี้โซมี่แม่ผมไล่ตีหนึ่งทีครับผม ยังไงครับจังหวะนี้เมโลซ่าผมจัดแล้วผมเบา บับโอ้โหบอกเลยว่างานนี้ไม่มีการติด stun ทางลงทางใดทั้งสิ้นนะผมนะ มีแต่ damage ล้วนๆมาพลังข้าวกระบองเหล็กยังไม่ตื่นครับผมจังหวะนี้เด็กไล่ปาดผมแล้วโอ้ยเด็กไม่ไล่ปาดเว้ยงงเลยอย่างนี้โอเคครับผมจังหวะนี้ผมไล่ต่อก็โบโบโบแล้วก็โบโบโบโอ้โห โอ้มาเอาเมดูซ่าผมไปแล้ว แต่ก็เท่านั้นแหละครับเมดูซ่าผมก็ตายแล้วเกิดใหม่นะผมนะฟินิกก็ฉกไปแล้วนะผมเด็กของผมนะแต่ว่าเมดูซ่าผมก็บับให้หนึ่งทีโอ้โห เร่ง damage กันอีกแล้วนะครับจังหวะนี้อ่าครับจังหวะนี้ปาดเข้าไปตรงที่เด็ก ยู อาร์ นะผมแต่ว่าไม่ตายนะผมนะจังหวะนี้โอ้โหบับเข้าไปอีกที ยังไงครับ จี โฟ ผมฉีดไปเลยอีกหนึ่งที แล้วก็อืมตีกระบองเหล็กก่อนเลยเฮ้ยแล้วก็งัดนายหนึ่งทีโบกก็ให้โอ้โห แรงอย่างนี้ใครก็เอาอยู่เอาเอาไม่อยู่แล้วผมนะ ผมบอกเลย จี โฟ ผมก็พยายามใส่สุดเหมือนกันครับแต่ได้แค่นี้ครับผม แล้วก็โบยอีกหนึ่งทีโอ้โหเต็มคาราบุงคาราเบลกันเลยทีเดียวครับผมโอ้โห เอาละครับนกฟีนิกแมนนะผมนะโอ้โหติดไม่ย่อท้อกันเลยทีเดียวเมลซ่าผมไล่จิกอีกแล้วนะผมจิกเข้าไปจิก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 อยู่นั่นแหละโทจิกอยู่นั่นแหละเธอแกดูรู้ไหมโอ้โหไอ้ที่แก่มากเพลงกูเนี่ย โอเคจังหวะนี้ล่วงไปเล็กหนึ่งทีเด็กของเขาก็ไล่ตีหนึ่งทีจังหวะนี้ก็บ้าบ้าบ้าไปหนึ่งตัวแล้วก็บ้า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 โอ้โห damage แบบเข้าแบบตึงๆแล้วผมโอ้โห damage เยอะมากเลยผมนะเยอะจนกูกลัวเลยนะฮะโอ้โหขนาดนั้นเลยครับท่านผู้ชมอืม แล้วผมแล้วก็ปรึ๊บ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 โอ้โห ก็ไม่ตายเหมือนเดิมนะครับจังหวะนี้ยังไงครับเด็ก ยู อาร์ ฝั่งข้ามบอกไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวแล้วนะกูเริ่มเหนื่อยแล้วนะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมึงก็ได้นอนแล้วครับจังหวะนี้ก็ไล่ต่อครับผมแบบตึงๆเราก็ฉีดเข้าไปอีกหนึ่งทีหลังจากนั้นก็ปาดอีกหนึ่งที แล้วหลังจากนั้นก็ต่อยแบบหนึ่งทีแบบตึงๆโบกให้โอ้โห ผมบอกเลยเด็กคนข้ามนะครับยังยังอยู่ครับยังอยู่ ที่ลูกกระบองเหล็กแม่งมึงปั้นสุดปะเนี่ย ผมต่อยกระบองเหล็กหลายรอบนะผมนะโอ้โหกระบองเหล็กของเขานี่ถือว่ามั่นคงยืนอยู่คงกระพันจริงๆเลยนะผมนะไม่ไม่ตายสักทีนะแม่งนอนแน่นิ่งอยู่ครับ น่าจะโดนตบมานะผมนะเออก็ก็น่าจะปล่อยเขานอนไปนะผมนะนอนต่อไปเลยนะครับ เอาละครับจังหวะนี้กระบองเหล็กน่าจะใกล้ฟื้นแล้วทุกคนนะแต่ว่าฝั่งตรงข้ามแม่งจิ้มมาหาผมก่อนกระบองเหล็กฟื้นอีกแล้วไล่อีกแล้วก็บอกโอ้โหบอกเลยกระบองเหล็กฝั่งเขาแม่งสุดจริงๆครับผมโบโบโบแล้วก็โบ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 โอ้โห สุดจริงๆเลยผมนะโอ้โหกระบองเหล็กของเขานี่แม่งสุดยอดจริงๆแล้วผมนะเอาละครับตอนนี้กระบองเหล็กเหลือคนเดียวผมมึงทำอะไรได้หึปาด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 หืแต่กระบองเหล็กเขาแรงจริงนะทุกคนนะเชี่ยโคตรแรงเลยนะครับเอาจริงถ้าฝั่งข้ามผมเนี่ยไม่มีคอเด็กคือจบนะครับกระบองเหล็กแม่งไล่ผมมาจนจนฝั่งผมตายแน่นอนครับแล้วก็โบยหนึ่งทีโอ้โหแตกไปที่เรียบร้อยแล้วผมนะ บอกเลยว่าแจ่มแมวกรุงกระลิกจริงๆนะผมนะโอเคเราไปเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่านะทุกคนนะเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ไทยนะผมก็น่าจะอัปเดตจนหมดแล้วน่าจะไม่มีไม่มีอะไรให้เราอัปเดตแล้วทุกคนนะโอเคไปเซิร์ฟเวอร์จีนย่อกันดีกว่า let's go ครับผม เออแล้วก็เซิร์ฟเวอร์จีนย่อเนี่ยผมก็ได้ทำการสุ่มอ่าอะไรนะ อ่าดวงอาชูราแล้วเหมือนกันแล้วทุกคนนะอ่าเดี๋ยวผมจะมีสองคลิปนะผมแต่ไม่ใช่วันนี้ที่ลงนะเดี๋ยวจะลงพรุ่งนี้นะผมสองคลิปนะครับรอดูได้เลยโอเคไป let's go ผม โอเคผมตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์จีนย่อไปที่เรียบร้อยแล้วผมแล้วตอนนี้ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมเย่วู้ฮู้นะผมนะซึ่งมันขึ้นนานแล้วแหละอ่ะเออขึ้นนานแล้วแล้วกูจะดีใจทำไมครับผมโอเคแต่สิ่งที่เราไม่อ่าควรจะดีใจมากกว่านั้นก็คือนี่ก็ผมนั่นก็คือตามทำทำทำแซมาแล้วก็ผมนะดวงอาชูราคาบูโจนะผมนะเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวนะผมแล้วก่อนที่เราจะรีวิวนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนนั้นจะให้เป็นรถสีดำด้วยนะครับคุณจะได้ไม่พลาด ลิ้นพันแล้วคุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ผมนะอ่าแล้วก็อีกเรื่องนึงคือสัปดาห์ที่สองมาแล้วนะครับผมนะตอนนี้สัปดาห์ที่สองก็ได้ทำการแจกอีกแล้วนะผมโอ้โห กิจกรรมเซิร์ฟจีนแม่งแจกแล้วแจกแจกแล้วแจกอีกแล้วผมนะแม่งแจกจนกูจะตายเลยนะผมนะรอบนี้เขาแจกเป็นเศษของอ่าโซนิกนะผมยี่สิบห้าเศษนะผมนะตัวม่วงอีกแล้วก็ผมนะสิบใบแล้วก็แน่นอนก็ผมนั่นก็คือเศษของ เอส เอส อาร์ บวกนะผมนะก็มาอีกสิบห้าเศษนะผมแจกเพชรอีกแล้วนะผมมาห้าร้อยเพชรตัวดำทุยตัวแดงนะผมอีกสิบใบและตัวสุ่มการ์ดดาวนะผมอีกสิบใบและแน่นอนว่ามหาใจมหาชีมหาชนมหามหาอะไรไม่รู้แย่ๆเออก็คืออัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกนั่นเองครับผมตัวนี้มันดียังไงครับผม คุณฟังผมนะเซิร์ฟใหม่ในตอนนี้นะครับคอเนี่ยแทบจะหายากนะผมนะตัวเนี้ยมันเล่นได้สองอย่างครับผมอย่างแรกคือตัวมันเองก็ผม เอส เอส อาร์ นะผมนะความสามารถที่สามารถลด damage ที่เป็น critical ได้นะผมนะแล้วก็อ่าเป็นตัวที่ไม่ใช้ลูกไฟในการโจมตีนะผมนะถ้าฝั่งเราเนี่ยมีสายพลังนะผมแล้วแปะเอาฝั่งข้างแล้วสายพลังเนี่ยมันระเบิดใช่ไหมอย่างเช่นสายพลังของทัศมกีอะไรเงี้ยมันระเบิดเนี่ยตัวเนี้ยมันจะเสกอาวุธบนมือผมตอนแรกอ่ะมือมันจะเป็นเหมือนคนปกตินี่แหละแต่พอมันระเบิดปุ๊บมันจะกลายเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งทุกคนจะเป็นเป็นแบบว่าถือถือแบบเป็นมีดนะผมเหมือนเหมือนตัวนี้ผมตัวที่ผมใช้นะครับเหมือนกันเลยครับผมเนี่ยแบบนี้เลยนะมันจะกลายเป็นมือแบบนี้เลยครับผมนะแล้วก็ไล่ปาดนะผมนะบอกเลยโคตรแรงครับผมแล้วก็อย่างที่สองก็คือมันสามารถทำเป็นตัวละครของ เอ เอส อาร์ บวกได้คือเป็นตัวละครคอม้านั่นเองครับผมนะ อ่าเนี่ยผมนี่ตัวละครคอม้าแบบนี้ผมก็สามารถที่จะทำได้ครับผมถามว่าหาจากตรงไหนครับผมแน่นอนครับหาจากตรงนี้นั่นเองนะผมนะหาบอกเลยว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยแม่งเอ้ยเซิร์ฟเซิร์ฟจีนทุยเรียนผ่านอย่างเงี้ย เซิร์ฟจีนเนี่ยแม่งสุดจริงๆครับผมนะนี่ครับผมคอม้านะครับนี่คอม้าเห็นไหมผมบอกเลยเซิร์ฟใหม่มีหวั่นนะบอกเลยนะผมนะโอ้โหแจกหนักแจกจริงนะผมนะแล้วก็กิจกรรมบ่อน้ำพุร้อนก็มาอีกแล้วนะผมนะโอ้โหบอกแล้วกิจกรรมเนี่ยแม่งเยอะแยะจริงๆเลยนะผมนะไม่หวัดไม่หวั่นไม่โอ้โหอะไรกันเลยนะผมแม่งโคตรเยอะแล้วผมนะนี่ผมต้องมาเล่นกิจกรรมนะผมเห็นไหมเนี่ยโอ้โห โคตรเยอะเลยผมนะแล้วกิจกรรมของเซิร์ฟจีนเนี่ยถามว่าดีกว่าเซิร์ฟไทยไหมมันก็ทรงๆคล้ายๆกันนะทุกคนแต่ว่ามันดีกว่าตรงที่ว่ามันจะให้ของที่มีมูลค่ามากกว่านะผมนะอ่ะถามว่ามีอะไรบ้างเอามาดูกันนะผมนี่ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาวุธสองใบแล้วก็มีการ์ดบงการ์ด buff นะผมนะมี item rune แล้วก็มีนี่นู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะเลยผมเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ยังไม่ได้ซื้ออีกครับนี่ของผมนะครับนี่มีมีนี่ด้วยซุยริวด้วยผมมีการ์ดตรงนี้ด้วยครับผมนะ นี่มีอันนี้ด้วยครับผมโอ้เยอะแยะเลยผมนี่ดูดูดูโอ้เยอะขนาดนี้แน่นอนผมของเติมก็มีครับผมนี่ของเติมนี่คุ้มๆหมดเลยนะนี่อันนี้ก็คุ้มนะครับนะนี่ก็คุ้มเร่ง speed นี่ก็คุ้มนี่ก็คุ้มคุ้มหมดเลยครับโอ้โหบอกเลยว่า งานนี้สายเติมสายฟรีเนี่ยเล่นกันกระจุยกระจายหมดนะผมนะโอเคเราไปดูอันดับกันดีกว่าครับพูดมากปากเหม็นนะครับแม่งจะคุยอะไรเยอะแยะนะผมนะไปครับผม quest ยังไม่เสร็จเลยครับมาอันดับตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดของเซิร์ฟเวอร์ผมหลังจากที่รวมเซิร์ฟไปสองครั้งนะผมนะโอเคส่วนผ่านด่านอยู่ที่สามร้อยยี่สิบสามของผมตัวละครสุดแกร่งตอนนี้ยังเป็นอัศวินจักรกลอยู่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดนะผมส่วนกิลของเราเนี่ยอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดนะผมนะอ่าประมาณนี้นะผมนะโอเคเราไม่ได้สนใจเรื่องนั้นหรอกเรามาสนใจเรื่องของตัวของอาชูรากันดีกว่านะผมนะอ่ะเรามาดูอาชูรากันดีกว่าผมเราจะเอาอาชูราเนี่ยไปสู้กับใครดีนะผมนะก็แน่นอนผมก็ต้องไปศึกดวลตรงนี้อยู่แล้วนะผมนะไปกันเลยผมเราต้องหาคนที่มันตึงๆนะผมนะตึงจิงกาเบลจิงกาเบลยัดตูดแมวกันเลยทีเดียวทุกคนนะอ่านี่มีราชาด้วยนะผมอ่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้ก็แล้วกันนะผมนะเอาไปเล่นเนาะมา let's go ไปเลยครับผม วันนี้เราไปกันแบบไวๆเลยทุกคนนะ ผมบอกเลยว่าศึกครั้งนี้นี่ตึงแน่นอนครับ ตื่นสามารถด็อกเลย มาครับผมโอ้ยเพิ่งเห็นฝั่งตรงข้ามมันบีนี่ไม่ใช่เหรอวะไออะไรนะ ไอไอตัวที่มันแบบว่าอ่า ไอผมลืมปิดไอนี่ ไอตัวเอ้า ไอเชี่ยกูกดผิดไอสัตว์เอ้ย มันมีตัว stun นะผมนะโทษทีโทษทีครับผมผมผมไม่นี่วะรีบนะทุกคนรีบนะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ รีบเกินนะผมนะโอเคเอาคนนี้แหละ โอ้โหเมื่อกี้รีบนะผมนะ มัวแต่คุยไง โอเคครับผมได้แล้วได้แล้วมาเอาใหม่ครับผมเอาใหม่ <laughs> รีบเกินนะรีบเกินขอขออภัยนะครับ เอาอย่างเงี้ยจังโอ้โหฝั่งข้ามไม่คอมานะโอ้โหแบบนี้ก็ชนะชิวๆดีแบบนี้หัวอะไรวะ อ่ะเรามาดูว่าผมฝั่งข้ามป่าไปแล้วโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะโอ้โห damage โคตรเบา อ่ามันเป็นอาจจะเป็นไล่โจมตีครับทุกคนนี่บับก็ให้อือหือ บอกเลยโคตรแรงนะผมนะจังหวะนี้บับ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 ก็ให้โอ้โห คือต้องเข้าใจนะครับผมเพิ่งได้มาวันนี้นะครับอ่าไอตัวของอาจูล่านะผมนะมันก็เลยอาจจะแรงไม่สุดนะผมต้องขออภัยด้วยนะผมนะแต่ว่าผมว่ามันก็แรงอยู่นะนี่ขนาดอัพไม่สุดนะเนี่ยเดี๋ยวรอให้ผมอัพไม่สุดก่อนนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูเต็มเต็มทีนี่ดูดูดูบับโอ้โห เอาเว้ย ก็ถือว่าแรงใช้ได้นะผมนะโอเค จี โฟร์ เซิร์ฟนี้ผมยังไม่ได้เลยครับ จี โฟร์ <laughs> กูเศร้าจัดเลยนะ เดี๋ยวผมปาดอีกหนึ่งทีผมบุบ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 แต่ damage นี่คือเบามากนะคนนะ ขนาดพลังห่างจากผมไม่เยอะนะเนี่ย โป๊ะก็ให้อือหื ม โซนิกผมน่าจะไปแล้วทุกคน โอ้โห ถ้าทำเมื่อกี้ฝั่งเขานี่คือแบบแรงนะผมนะ แล้วก็ปุ๊บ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 อือหือเรียบร้อยนะครับยังไงครับจังหวะนี้บับก็ให้บับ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 โอ้โห โคตรแรงนะครับแรงจัดเลยโอ้โหคอมาไม่มีอาวุธด้วยไหมเพื่ออะไรวะ ฮะ เพื่ออะไรเฮ้ โอ้โหมีอาวุธอีกอุ้ยเอาแล้วครับจังหวะนี้เราจะชนะหรือเปล่าเรามาดูกันดีกว่านะผมนะคลิปนี้อาจจะนานนิดนึงนะทุกคนนะผมขอดูหน่อยครับว่าฝั่งเราเนี่ยจะชนะหรือเปล่านะผมนะบับก็ให้โอ้โหเอาละเว้ย อ๋อฝั่งตรงข้ามมันมีอันนี้นี่หว่านะครับไอตัวมันชื่ออะไรนะฟินิกแมนนะผมเพิ่งเห็นนะแล้วก็บับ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 โอ้โห อ่าแล้วผมเกิดใหม่อีกรอบนะครับผมโอ้โหเกิดใหม่เรื่อยๆเลยนะผมนะประมาณสิบครั้งมั้ง ไม่สิบก็เก้าครั้งนะผมนะเยอะมากครับผมบับ บับบับแล้วก็บับอีกทีนึงอือหืออัศวินผมยังไม่ตายนะผมพูดแค่นั้นอัศวินผมยังอยู่นะครับผมบอกแล้วว่าศึกครั้งนี้ยืดเยื้อแน่นอนครับผมตอนนี้ก็บับบับ บับโอ้โหเฮียโอ้โหสิบสองล้านไอ้สัตว์มึงเอาจริงวะเนี่ย โอ้ยแรงเกินนะฮะแรงมากครับผมบับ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 ก็ไปโอ้โหเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย แล้วก็บับอีกทีหนึ่งตึ๊ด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 โอ้โห แฟดถึงกันแตกกันเลยทีเดียวผมนะโอ้โหจังหวะนี้ยังไงครับ ยังไงโป๊ะต้านทานหนึ่งทีครับผม อ่าติดต้านทานนะผมนะยังครับแล้วก็โบอีกทีนึงโอ้โหเกิดมาทำไมครับผมไม่อายบ้านนาแล้วหนูน้องนี่ไงเฮียเรียบร้อยเกิดอีกโอ้โห แล้วประเด็นก็คือตอนเนี้ยอ่าอัศวินผมเนี่ยยังยังไม่ตายนะครับก็ถ้าถ้ากูตายขึ้นมาก็ <laughs> ก็ยังตึงเหมือนเดิมนะผมนะโอ้โห เกิดใหม่อีกแล้ว เหลืออีกหนึ่งครั้งนะครับผมโอ้โหเอาละครับผมทัศมกิเขาปาดไปแล้วผมโบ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 โอ้โห แล้วก็บับก็ให้บับ บับแล้วก็บับก็ให้โอ้โห แล้วก็เกิดใหม่อีกทีเดียว <laughs> แม่งมึงเกิดเรื่อยๆเลยเนี่ย โอเคผมโคตรเก่งโคตรก๊อตโคตรอะไรครับผมแล้วก็เดี๋ยวก็ไล่หวดต่อครับผมแล้วก็บับ บับบับบับโอ้ย แล้วเกิดอีกไหมเกิดอีก <laughs> แม่งเกิดได้เรื่อยๆหรือไงวะ เชี่ยน่าน่าเกลียดจัดนะผมนะประมาณเก้าครั้งได้มั้งเก้าเก้าแปดครั้งประมาณนี้นะครับนะแล้วก็ตอนนี้ผมก็ปาดเรียบร้อยครับผมแตกครับผมโอ้โห นี่ขนาดปั้นไม่สุดนะเนี่ยถ้าปั้นสุดจะแรงขนาดไหนครับก็อย่างที่เห็นนะผมผมมารีวิวให้ทุกท่านดูกันแล้วนะผมนะอืม ใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยและที่สำคัญกดปุ่มกระดิ่งข้างบนหน้าจอให้เป็นรูปสีดำด้วยนะครับคุณจะได้รับการแจ้งเตือนทุกการเคลื่อนไหวที่ผมลงคลิปอย่างแน่นอนนะผมที่ที่รู้ ใครที่รอคลิปสุ่มราชาทะเลลึกแล้วก็ คลิปสุ่มอาชูล่านะผมนะ รอพรุ่งนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมลงให้นะครับผมนะแต่สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะอ่ามารีวิวแค่นี้พอครับผมเดี๋ยวเราไว้ทำในคลิปหน้าผมแล้วก็วันนี้มีไลฟ์สดนะจ๊ะก็อย่าลืมมากันด้วยนะจ๊ะตอนเย็นเวลาเดิมนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายครับไปละวันนี้ไปไวหน่อยนะครับฟู